สวัสดีค่ะ นาบงกฎศรีมังคละนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมาภิบาลค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่เราจะมาร่วมพูดคุยกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จในอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพวงการใดก็ตาม ซึ่งแต่ละท่านเองนะคะ ก็จะใช้ชีวิตในเรื่องของการใช้ชีวิตโดยมีหลักธรรมะเข้ามาอยู่ในการดำเนินชีวิต รวมไปถึงนะคะเราจะได้ข้อคิดเชิงธรรมะดีๆ จากพระพรพลประสันโนเลขานุการเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกในการนำธรรมะเข้ามาใช้กับชีวิตของเราอย่างไรกันบ้าง และแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตัวนาเองก็มาอยู่ที่งานเรียกว่าเป็นโครงการดีๆ ต้อนรับเรียกว่าเทศกาลวันวาเลนไทน์เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเทศกาลวาเลนไทน์ควบคู่ไปกับวันมาฆบูชา วันนี้โครงการหัวใจกับใบโพตรงนี้นะคะ เราจะใช้ชื่อตอนว่าบ่มรักบ่มธรรมนั่นเอง เราจะได้ข้อคิดดีๆจากดาราและคนมีชื่อเสียงหลายท่านด้วยกัน ที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะคะว่าความรักกับธรรมะเกี่ยวโยงและเกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้าง และแน่นอนนะคะหลายๆท่านที่มาคุยกับเราเนี่ยเคยผ่านร้อนผ่านหนาวเกี่ยวกับเรื่องความรักกันมาแล้ว แต่สามารถผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นได้ โดยนำหลักธรรมะเข้ามาใช้ชีวิตค่ะ ซึ่งในวันนี้เองนะคะทั้ง 3 ท่านก็จะมีน้องส้มชนาการเป็น Miss Thailand World ปี 1990 รวมไปถึงคุณดาริกานะคะดาริกานี้เป็นอดีตคู่หมั้นพระเจสันยัง แล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะน้องตุ๊กค่ะ น้องตุ๊กชนกวนันท์เอง ซึ่งผ่านชีวิตที่เรื่องราวที่เรียกว่าหดหู่แล้วก็เป็นทุกข์สำหรับชีวิต แต่วันนี้ค่ะ เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้โดยมีธรรมะเข้าไปอยู่ในใจ เรื่องราวของบ่มรักบ่มธรรมแบบนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
บอกว่าสามีอยู่โรงพยาบาลแล้วหัวใจล้มเหลวไปเลย แล้วน้องดาเขาก็จะบอกว่าพี่ส้มอย่าเพิ่งร้องจิตสุดท้ายเนี่ยเขาจะรับรู้เรา
พี่ส้มได้ให้ สติดาหลายครั้งมากนะคะคำว่ากัลยาณมิตรเนี่ยคือการที่เราเนี่ยให้สติแก่กันและกันนะคะ
มากสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่ใจต้องการ แต่เราจะแยกแยะในเรื่องพลังของความรักในทางที่ถูกในทางที่ผิดยังไงคะพระอาจารย์
การที่เราทำอะไรที่มันเกินไปเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยต้องให้มันพอดีหรือในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ก็คือให้มันอยู่ในทางสายกลางนะ
ค่ะ
อะไรที่มันเกินพอดีเนี่ยสุดโต่งสองด้านเนี่ยพระพุทธองค์ตรัสสอนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะเข้าไปข้องแวะคือเข้าไปข้องเกี่ยวนะ
ค่ะ
สุดด้านหนึ่งคืออาจจะเป็นบังคับลูกจนเกินไป ออกไปไหนก็ไม่ได้ห้ามไปไหนเลยหรือแม่ก็ติดเป็นแม่เหล็กไปด้วยตลอดอย่างเงี้ยลูกเขาก็โอ้โหตายแล้วฉันเป็นตัวประหลาดเพื่อนต้องล้อฉันแน่เลยอายุ 14แล้วแม่แกไปไหนก็ไปด้วยคุณแม่อาจจะต้องดูว่างานไหนควรไปไม่ควรไปนะถ้างานไหนเสี่ยงจริงก็ต้องไปนะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ถ้างานไหนไม่เสี่ยงพอปล่อยไปได้ก็ต้องไปแต่โดยทั้งหมดแล้วเนี่ย เราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดหรอก สิ่งหนึ่งที่เราต้องให้เขาคือให้ ท่านคุณเคยเขียนไว้ในหนังสือว่าเราต้องให้กุญแจใจเขา กุญแจใจก็คือความรักที่แม่มีให้เขาเนี่ยแหละมันจะอยู่ในใจเขาเพราะจะทำไม่ดีเนี่ยอย่างที่โยมพูดเนี่ย ลูกจะนึกแล้วโหแม่รักเราขนาดนี้ถ้าแม่รู้แม่ต้องเสียใจแน่เลยเราไปทำงี้ได้ไงแล้วมันจะเตือนใจแล้วจะไม่ทำเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจ อาจจะต้องเป็นทั้งแม่ อาจจะเป็นทั้งเพื่อนนะคือเด็กเขาเปลี่ยนไปยังไงเราก็ต้องเข้าใจรับฟังเขาเมื่อเป็นเพื่อนแล้วเป็นคนคอยอย่างที่โยมทุกว่าคือคอยเป็น supporter คือเป็นคนสนับสนุนเขาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเนี่ยแม่เนี่ยคนนี้มาจีบเอาไงดีแม่แม่คนนี้มาชวนหนูไปเนี่ยถ้าเขาเล่าให้เราฟังหมดอย่างเงี้ยนะเราจะช่วยเขาได้แต่ถ้าเราดุเราว่าเขาอย่างเดียวเขาจะไม่เล่าอะไรให้เราฟัง เขาก็จะไม่เปิดใจกับเราแล้วเราก็จะไม่สามารถช่วยเขาได้เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเป็น เรื่องความรักความเข้าใจแล้วก็เป็นทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนก็จะช่วยทำให้ลูกเราปลอดภัยได้
ก็เรียกว่านี่ก็เป็นข้อคิดในดีๆนะคะของการใช้ชีวิตของสาวๆทั้ง3คนรวมไปถึงได้แง่คิดดีๆในเรื่องของนิยามของความรักในแง่เชิงธรรมะจริงๆแล้วในวันนี้ที่เราพูดคุยกันในเรื่องของบ่มรักบ่มธรรมค่ะก็เป็นเรื่องราวของความรักคือทุกคนมีโอกาสมีความรักได้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามวันนี้ที่เราพูดคุยกันเราเน้นในเรื่องของวัยรุ่นซะส่วนใหญ่เพราะเรามองว่าวัยรุ่นต้องเติบโตจะต้องใช้ชีวิตต่อไปอีกยาวนานในอนาคตเราในเรื่องของค่านิยมทางเพศที่เสื่อมไปจริงๆแล้วเราก็ยังมีข้อคิดอยู่3ข้อด้วยกันข้อที่1นั่นก็คือเป็นเรื่องของค่านิยมในการรักนวลสงวนตัวข้อที่2นั่นคือค่านิยมในการให้เกียรติกันและการวางตัวและข้อที่3นะคะนั่นคือการค่านิยมในการสร้างคุณค่าความดีงามในจิตใจสิ่งต่างๆเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของการที่จะเริ่มที่จะมาให้ความสำคัญกับตัวเองตั้งแต่สมัยวัยรุ่นและความรักของคุณจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่คุณเริ่มต้นมีความรักค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของบ่มรักบ่มธรรมที่พวกเราได้มาพูดคุยกันในวันนี้ด้วยนะคะ
ความรู้สึกหนึ่งตั้งแต่ตอนก่อนเริ่มเสวนาแล้วครับผมมีโอกาสได้นั่งคุยทั้งพี่ส้มทั้งคุณตุ๊กอยู่ทางด้านนู้นเนี่ยอันนึงที่ผมรู้สึกได้คือคำว่ากัลยาณมิตรนะครับ
ค่ะ
ผมว่ามันมี ความสำคัญเป็นตัวบ่มตัวหนึ่งเป็นเหมือนแก๊สตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยหล่อหลอมในวันนึงบางครั้งเนี่ยเราอาจจะบ่มตัวเราเองได้เราจะบอกกับตัวเราเองได้ว่าเอ๊ะเราควรจะต้องทำใจยังไงเราควรจะ นิ่งเราควรจะสงบอะไรอย่างไรแต่บางครั้งเนี่ยเราก็คงต้องการเพื่อนคนที่จะมาช่วยเราในแล้วก็พี่ส้มเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่จะได้
ใช่ ใช่ เดี๋ยว
ข่าวว่าทั้งสองท่านนี้ก็เป็นลูกๆ
ก็เป็นกัลยาณมิตรเป็นลูกค่ะ <laughs> คืออย่างนี้ค่ะของส้มเนี่ยจะค่อนข้างหนักสุดเพราะว่า เพราะว่าส้มไม่ได้ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่เด็กไม่ได้เข้าไม่ได้นั่งสมาธิหรืออะไรแต่พื้นฐานคือตื่นเช้ามาสมัยเด็กต้องหุงข้าวใส่บาตรทุกเช้ากับคุณตาคุณยายเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นพื้นฐานจากตรงนั้นแต่วันที่วิกฤตสุดเลยคือวันที่สามีเสียชีวิตกระทันหันวันนั้นอยู่บ้านตุ๊กทำงานอยู่กับน้องดานะคะแล้วคิดดูว่าคนไม่ได้เป็นอะไรแล้วมีคนโทรบอกว่าสามีอยู่โรงพยาบาลแล้วหัวใจล้มเหลวไปเลยเราวิ่งไปก็ไม่ทันแล้ว โมเมนต์นั้นถ้าใครคือไปกับลูกอีก2คนนะคะแล้วลูกคนเล็กเนี่ยไม่กล้าเอาไปเพราะว่ากลัวเขายังรับไม่ได้ไปกับลูกคนโต2คนไปถึงปุ๊บเห็นเขานอนอยู่น้องดาเนี่ยอยู่ติดตัวตลอดเวลาน้องดานี่เหมือนหนีบธรรมะไปด้วยนะคะหนีบวัดไปเลยนะคะติดกันตลอดเวลาไปถึงปุ๊บ เราเห็นเขาเหมือนเขานอนหลับมันแหละแล้ว ถามว่าร้องไห้ไหมทุกคนมันร้องไม่ออกหรอกมันช็อกไปเลยลูกอะร้อง ต้องบอกว่าวันนั้นมีน้องดาถึงตั้งสติกลับมาได้ เราก็หยุดไปเลยแล้วน้องดาเขาก็จะบอกว่าพี่ส้มอย่าเพิ่งร้องเพราะว่า จิตสุดท้ายใช่ไหมจิตสุดท้ายเนี่ยเขาจะรับรู้เราเพราะฉะนั้นจิตสุดท้ายเขาจะรับรู้เราพี่ส้มอย่าร้องแล้วก็บอกหลานด้วยว่าอย่าร้องจิตสุดท้ายเขารับรู้เราเลยพี่ส้ม เขานี่แหละเป็นคนไปกระซิบข้างหูสามีส้มพูดว่าอะไรแทนส้มนะคะเพราะไม่ต้องให้ส้มพูดหรอกค่ะช่วงเวลานั้นต่อให้ส้มมีสติส้มก็ทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะส้มก็นั่งนิ่งๆเหมือนคนเบลอร้องก็ไม่ร้องคนนี้เป็นคนจัดการทุกอย่าง แล้วจะบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นคนจิตใจที่เขารู้ว่าควรจะทำแบบไหน เขาโทรไปบอกที่บ้านที่เชียงรายให้ทุกคนนั่งแบบให้ทุกคนสวดมนต์นั่งสมาธิบอกพระที่รู้จักบอกพระเจสันเราเชื่อไหมคะไม่รู้นะคะจากสามีส้มตอนนอนอยู่เฉยๆแบบว่าแล้วพอเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเหมือนสามีส้มเขายิ้มเวลาผ่านไป1ชั่วโมงเหมือนรู้สึกว่าเขายิ้มหลังจากที่น้องดาบอกจิตสุดท้ายอะไรแล้วแล้วคำพูดที่บอกห้ามร้องไห้มันเป็นถึงลูกส้มอะค่ะลูกส้มไม่ร้องเลยเพราะน้องดาบอกว่าถ้าร้องแล้วพ่อจะไม่ไปสวรรค์ทุกวันนี้ลูกไม่เคยร้องนะคะถ้าเขาเห็นใครร้องปุ๊บเขาจะบอกว่าอย่าร้องเพราะเดี๋ยวพ่อเขาไม่ไปสวรรค์ อันนั้นเขาจำพี่ดาเลยแล้วเราก็รู้สึกว่า ถ้าเราไม่มีเขาวันนั้น เราคงทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าเราไปกับน้องเขยแล้วก็ผู้ชายกับผู้หญิงเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแล้วอันนี้สติดีมากคือแบบ ช่วยทุกอย่างพูดทุกอย่างจนเรารู้สึกว่าโอ้โหแบบไม่มีเขาอะเราแย่แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมานั่งบอกว่าพี่ส้มดีแล้วที่พี่เป็นแบบนี้พี่เขาเป็นแบบนี้ถ้าพี่อะไรเงี้ยเขาก็จะพยายามบอกก็เป็นอย่างนี้เราก็เลยมันจริงนะเพราะฉะนั้นส้มโดนคำถามเยอะมากว่าทำไมสดชื่นสดใสได้ตลอดเวลาสามีส้มเสียได้6 เดือนเองนะคะ ลูกส้ม3คนนะคะคนโตเป็นผู้หญิงอายุ14คนที่2เป็นผู้ชายอายุ12คนเล็ก6 ขวบเป็นผู้ชาย 3 คนนะคะแล้วสามีเสียชีวิตกระทันหันทุกคนบอกว่าอยู่ได้ยังไงทำไมยิ้มได้เราบอกว่าเราอยากเล่นมิวสิกวิดีโอเหมือนกันอยากร้องไห้ฟูมฟายแต่ชีวิตเราทำไม่ได้นะคะพอชีวิตจริงเพราะลูกรอเราอยู่ตลอดเวลาลูกต้องเรียนหนังสือลูกต้องกินข้าวต้องทำงานต้องดูแลลูกเพราะฉะนั้นลูกคือจุดตัดสินใจเลยว่าเราเป็นอะไรแบบนั้นไม่ได้บวกกับธรรมะที่มีเพื่อนๆกัลยาณมิตรอยู่ด้วยกันส้มก็เลยมีชีวิตรอดได้เพราะกัลยาณมิตรและตัวเองด้วยแล้วก็ลูกด้วยเพราะฉะนั้นส้มไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นนะคะเพียงแต่ส้มใช้สติ มากกว่าคนอื่นในบางคนที่เกิดเรื่องแบบส้มส้มไม่ได้เก่งกว่าเลยนะทุกคนชมส้มว่าเก่งส้มบอกส้มไม่ได้เก่งนะคะแต่ส้มต้องสู้แค่นั้นเองและส้มรู้ว่าส้มรอดและที่ซาบซึ้งมากเลยลูกชายคนเล็ก6 ขวบบวชให้พ่อเลยถามว่าทำไมถึงบวชอยากให้พ่อไปสวรรค์ เขาคิดเองนะคะ6 ขวบบวชเลยอันเนี้ยมันก็คือพี่ดาเขาจะสอนตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบ เขาคือแค่ลูกคิดได้อย่างนี้6 ขวบเรารู้สึกว่าเรา happy ละที่ลูกบวชให้พ่อแล้วบอกว่าเขาจะให้พ่อไปสวรรค์แล้วเขาก็จะพูดตลอดเวลาพ่อน่ะมองเขาอยู่บนสวรรค์เพราะฉะนั้นเขาจะไม่กล้าทำอะไรไม่ดีอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะคะมันเหมือนเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยจากลูกส้มเนี่ยส้มก็มีโอกาสเสี่ยงนะคะลูกส้มวัยรุ่นนะทั้งผู้หญิงผู้ชายส้มจะบอกเสมอว่าแม่เลี้ยงด้วยความรักพ่อก็มองเห็นอยู่เพราะฉะนั้นเขารักพ่อเขามากพ่อรักเขามากเพราะฉะนั้น ถึงบอกว่าชีวิตครอบครัวเรายังเป็นครอบครัวเพียงแต่ขาดหายไปหนึ่งคนแต่ครอบครัวมันยังอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าพ่อมองเขาอยู่เขาจะไม่กล้าทำอะไรวันแห่งความรักเช่นเดียวกันถ้าเรามีสิ่งยึดเหนี่ยวก็วาเลนไทน์ไม่ต้องเสียตัวค่ะ ไม่เสียตัวแน่ถ้าเกิดเรารู้ว่าเรามีสิ่งยึดเหนี่ยวตรงนั้นคืออะไรค่ะ
จะให้น้องดาเพิ่มเติมกับเรื่องราวของที่น้องส้มกับชีวิตน้องส้มทำไมณวินาทีนั้นน้องดาถึงตัดสินใจให้น้องส้มทำอย่างนั้นเพราะอะไรเรามองแบบไหนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคะ
คือจริงๆนะคะต้องบอกก่อนว่าดาเนี่ยจะสนิทกับพี่ส้มนะคะกับพี่ตุ๊กมากคือเป็นเหมือนพี่น้องกันนะคะเหตุการณ์ทั้งหมดที่ดาเผชิญนะคะดาเกิดขึ้นก่อนนะคะก่อนที่พี่ส้มสามีพี่ส้มจะเสียชีวิตนะคะดาก็คือคำว่ากัลยาณมิตรนี้จริงๆอย่างที่พี่ส้มบอกสำคัญมาก พี่ส้มได้ให้ สติดาหลายครั้งมากนะคะหลายครั้งมากตอนที่เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกันกับตอนที่เกิดเหตุการณ์กับพี่ส้มเนี่ย คำว่ากัลยาณมิตรเนี่ยมัน powerful นะคะมันคือการที่เราเนี่ยให้สติแก่กันและกันนะคะคือตอนนั้นเนี่ยคืออย่างที่ดาบอกว่าโชคดีที่ดาเนี่ยได้ ศึกษาธรรมะตั้งแต่เด็กนะคะดาได้ พระอาจารย์เนี่ยก็จะ พูดมาตลอดว่าจิตสุดท้ายเนี่ยเป็นจิตที่สำคัญนะคะเป็นจิตที่ จะบอกว่าจะนำพาเราไปสู่ สวรรค์หรือ นรกนะคะซึ่งถ้าเกิดจิตสุดท้ายเนี่ย เป็นจิตบริสุทธิ์แล้วเป็นจิตที่ขาวสะอาดนะคะ ก็จะไปสวรรค์เพราะฉะนั้นนั่นคือคำนั้นอยู่ๆก็เหมือนมัน เป็นตัวสติอะค่ะ ก็เข้ามาแล้วดาก็เลยกระซิบพี่ส้มว่าก็เลยอธิบายพี่ส้มฟังทั้งหมด แล้วเด็กๆก็อยู่ด้วยนะคะ ทุกคนฟัง แล้วสติก็มามันเป็นตัวที่ เราเตือนสติให้กันและกันทุกคนก็ อยากจะนี่คือความรักอีกอย่างหนึ่งคืออยากจะทำให้คนที่เรารักเนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุดณตอนนั้นคือสามีพี่ส้ม พ่อของเด็กๆทุกคน ไม่ยึดถือตัวของตัวเองว่าอารมณ์ของเราตอนนั้นคือทุกข์แต่ยึด อารมณ์ของคนที่รักว่าจะทำยังไงให้ จิตสุดท้ายของเขาไปสู่สวรรค์นะคะ
ถ้าจิตสุดท้ายเราเนี่ยเกิดขุ่นมัวเนี่ยจิตไม่ฉลาดไปสู่ทุคติทันที
ตุ้มมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทุกเรื่องในชีวิตเนี่ยไม่ว่าดีหรือร้ายมันเป็นของขวัญนะคะมันเป็นของขวัญทุกเรื่องเรามีโอกาสเติบโต
จริงๆความรักไม่จำเป็นต้องครอบครอง คือไม่จำเป็นว่าจะต้องแต่งงานกันเสมอไปนะไอ้คำว่าแต่งงานหรือพิธีแต่งงานนี่ก็เป็นสมมุติเหมือนกัน
เมื่อเราต้องการความรัก สิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจให้ได้ก่อน นั่นคือให้รู้ว่า ดวงใจสองดวง สื่อสัมผัสใจกันได้หรือยัง มิฉะนั้น ความรักก็อาจเป็นความร้อน เป็นความร้าย สามารถทำลายเราได้อย่างที่สุด เพราะความรักเป็นสิ่งเล็กน้อยที่ยิ่งใหญ่ที่บันดาลให้ทั้งคุณและโทษได้ในตัวเอง ปิยโสพล
ก็นมัสการถามพระอาจารย์เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องจิตสุดท้ายในเรื่องข้อคิดที่น้องดาได้แนะนำน้องส้มไปพระอาจารย์มีข้อคิดในเชิงธรรมะยังไงบ้างคะ
ก็คิดเหมือนพระเลยนะ คือ <laughs> ตั้งแต่บวชเนี่ยท่านเจ้าคุณก็จะพาไปเยี่ยมคนป่วยบ่อยนะ ตั้งแต่ยังไม่ได้พรรษาแรกเนี่ย ท่านก็พาไปโรงพยาบาลแล้ว ก็จะเห็นท่านไปเทศสอน ทั้งผู้ที่รอดและไม่รอดนะก็มีทั้งเป็นปกตินะไปเยี่ยมแล้วหายก็มีไปเยี่ยมแล้วหายไปจากโลกก็มีนะท่านก็จะให้ทำใจเนี่ยให้สงบแล้วก็จิตที่สงบเนี่ยเป็นจิตที่ฉลาด จิตที่ฉลาดเนี่ยเมื่อออกจากร่างเราไปเนี่ยจะเดินทางไปในสัมปรายภพ คือไปภพภูมิที่ดีนะแต่จิตที่กังวลจิตที่ว้าวุ่นเนี่ย จิตที่ขุ่นมัวเนี่ยจะไม่ฉลาด จิตที่ไม่ฉลาดเนี่ยเมื่อออกจากร่างแล้วก็จะเดินทางไปในภพภูมิที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นจิตสุดท้ายเนี่ย สำคัญมากนะพระพุทธองค์ตรัสไว้นะ จิตเตอสังกิริเทเนี่ย สุคติปาติกังฆาท่านตรัสไว้อย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าจิตสุดท้ายเราเนี่ยเกิดขุ่นมัวเนี่ยจิตไม่ฉลาดไปสู่ทุคติทันทีแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะกลัวความตาย นะพูดไปพูดมาก็เข้าอีกเล่มหนึ่งละ คือท่านเจ้าคุณเนี่ยท่านเขียนหนังสือเก่งมากนะท่านจะมีแต่สร้างชีวิตนะเกิดมาทำยังไงนะมีสร้างชีวิตเสร็จแล้วก็มีรักบริสุทธิ์ มีความรักแล้วก็ต้องมีการให้อภัยอภัยทานนะแล้วก็สุดท้ายหนีไม่พ้นคือตายไม่มีนะ แต่ว่าเล่มสุดท้ายบวชแล้วมาอ่านคือตายไม่มีนะหลังๆไปเยี่ยมคนป่วยบ่อยนะมีทั้งรอดและไม่รอดเนี่ยนะ อ่านตายไม่มีตายไม่มีท่านก็บอกจริงๆอ่ะคนเราไม่มันตายแค่ร่าง ท่านเจ้าคุณเปรียบ ร่างกายเนี่ยเหมือน body โทรศัพท์ เปรียบจิตใจเหมือน ถูกต้องโอ้โยมตุ๊กนี่รู้ใจนะ นี่ไปด้วยกันได้ ได้ชวนไปอัดรายการ เหมือนซิมการ์ดนะเหมือนซิมการ์ด ท่านบอกเวลาตายเนี่ยคือ body โทรศัพท์มันตาย เหมือนพวกเราเนี่ยเปลี่ยนทั้ง iPhone Galaxy Galaxy อะไรเนี่ยนะ เราเปลี่ยนแต่โทรศัพท์ใช่ไหมแต่เราก็เอาไอ้ซิมเดิมเนี่ยแหละคือไอ้เบอร์เดิมเนี่ยไปใส่ เพราะฉะนั้นถ้าซิมเราดีคือจิตเราดีเนี่ยมันก็จะเดินทางไปในภพภูมิที่ดีก็คือไปใส่ในโทรศัพท์ที่ดีได้ แต่ถ้าซิมมันเสียใครจะเอาซิมเสียๆไปใส่โทรศัพท์ที่ดีมันก็ไม่มีนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วเราต้องหมั่นฝึกจิตไว้เพราะส่วนใหญ่คนเราเวลาจะตายเนี่ย จิตจะไม่สบายเราไม่อยากตายเราเป็นห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สมบัติห่วงเงินห่วงทองห่วงมันไปหมดทั้งที่มันเอาไปไม่ได้แต่สิ่งที่เอาไปได้แต่ไม่ห่วงคือห่วงจิตใจ มันแปลกนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาห่วงจิตใจเราทำใจเราให้สงบทำใจเราให้สบายเข้าใจเรื่องความไม่เที่ยงจิตจะฉลาดเมื่อจิตฉลาดออกจากร่างแล้วก็จะเดินทางไปสู่ภพภูมิที่ดีได้
ค่ะขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์มีคำถามมาถึงคุณตุ๊กนะคะเกี่ยวกับเรื่องการที่ต้องรับผิดชอบในการเลี้ยงลูกนะคะใช้หลักอะไรในการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับเรื่องปัจจุบันนี้แล้วกันใช้อะไรบ้างเพราะแน่นอนว่าชีวิตต้องบอกว่าไม่สมบูรณ์แบบนะคะเชิญเลยค่ะตุ๊ก
อันดับแรกก็แก้ข่าวก่อนไม่ได้รับผิดชอบเลี้ยงลูกเนี่ยคือพี่บ๊วยก็ยังเลี้ยงลูกทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะแค่เขาเปลี่ยนวิถีในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นเขาก็ยังเลี้ยงลูกเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้หลักอะไรในการเลี้ยงชีวิตใช่ไหมดูแลลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ดำเนินชีวิตค่ะ
บางทีเราไปนิยามหรือ concept ของคำว่าสมบูรณ์แบบกันเอง
ค่ะ
ตุ๊กมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทุกเรื่องในชีวิตเนี่ยไม่ว่าดีหรือร้ายมันเป็นของขวัญนะคะมันเป็นของขวัญทุกเรื่องเรามีโอกาสเติบโตมันเป็นของขวัญที่ตุ๊กได้มาแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะมองทุกอย่างให้เป็นเรื่องปกติมันก็จะไม่เกิดความไม่สมบูรณ์แบบอย่างเช่นเราเป็นแบบนี้ถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่าเรามีสตางค์น้อยกว่าอีกคนนึงเราก็จะไม่รู้สึกว่าเราสมบูรณ์แบบพอเรามองคนที่มีสตางค์น้อยกว่าเราเราก็จะรู้สึกสมบูรณ์แบบขึ้นมาแต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดอยู่ปกติเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องปกติมองให้มันปกติแล้วก็ทำตัวปกติใช้ชีวิตปกติมันก็จะไม่เป็นปัญหา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้หลักอะไรในการดูแลลูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เป็น วันนี้เลยค่ะธีมของวันนี้เลยก็คือเรื่องของความรัก แต่ทีนี้เราก็รักเขาอย่างที่เขาเป็น ไม่ได้รักเขาในแบบที่เราอยากให้เขาเป็นมันก็จะไม่ทุกข์แล้วก็ไม่มีปัญหาเขาเองก็ไม่กดดัน
อืม
เราก็ไม่กดดันตัวเอง
ค่ะนะคะนี่ก็สั้นๆง่ายๆแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตของเราได้นะคะมีคำถามถามมาที่พระอาจารย์เหมือนกันนะคะว่าความรักที่ใช้คำว่าบ่มก็คือความรักที่ต้องรอคอยแล้วระหว่างรอเราควรจะทำอะไร
ค่ะ
ระหว่างที่บ่มใช่ไหมให้ทำอะไรระหว่างที่บ่มเนี่ยก็เป็นช่วงที่ดีนะคือเป็นช่วงที่เราได้ตรวจสอบ1ตรวจสอบตัวเอง2ตรวจสอบเขานะคืออย่างที่ว่าความรักในช่วงโปรโมชั่นมันอันตรายนะเพราะช่วงโปรโมชั่นเนี่ยมันสั้นมันเร็วมันแรงนะแรงยิ่งกว่า True Move อีกนะ เพราะฉะนั้นช่วงเร็วๆแรงๆเนี่ยสติมันไม่ทันอารมณ์ เพราะมันต้องบ่มเมื่อบ่มเนี่ยคือเป็นการสร้างสติให้ทันอารมณ์ ตอนที่เรามีอารมณ์เนี่ยเรามีความมีราคะมีความใคร่เนี่ย มันไม่มีเหตุผลมันพร้อมที่จะทำได้ทุกอย่างกับคนที่เราหลงกับคนที่เรารักนะฮะ แต่ถ้าเผื่อเรามีสติคือบ่มเนี่ยคือมานั่งทบทวนดูจริงๆว่า เรารักเขาจริงเหรอ เรารักเขาเพราะอะไร เขาดีจริงเหรอเขาดีเพราะอะไรเขาจะอยู่กับเราได้จริงเหรอจะอยู่ได้ไงนะเอาวิธีง่ายๆหลักที่จะอยู่คู่กันเนี่ยนะวันนั้นไปบรรยายที่คณะ พาณิชยศาสตร์การบัญชีข้างหลังเนี่ยแหละ ก็ถามว่าหนูจะเลือกคู่ไงคะ บอกเอางี้เรา เลือกให้เสมอกัน เสมอตรงนี้ไม่ใช่สูงเสมอกันนะ หรือว่าฐานะเสมอกันอย่างเดียวนะหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือศีลเสมอกัน ให้ศีลเสมอกันไม่ใช่เราเป็นคนอบอ้อมอารีชอบเลี้ยงสัตว์ ชอบ เลี้ยงปลาแฟนเราชอบตกปลาเงี้ย <laughs> ชอบล่าสัตว์มันก็อยู่ด้วยกันลำบากนะฮะคือให้ศีลเสมอกันนะดูข้อ1ถึงข้อ5เนี่ยนะให้เสมอกันศรัทธาเสมอกัน
แต่ไม่จำเป็นจะต้องนับถือศีลทั้ง5ข้อใช่ไหมคะ
โอ้ 5ข้อเนี่ย
จริงๆคำว่าศีลเสมอกัน
ถ้ามีได้มันจำเป็นนะ
ค่ะ
ผมพี่ว่าถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งมันก็เสี่ยงละสมมติขาดข้อ3จะเอาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
รอแค่ไหนสวยแค่ไหนไม่มีข้อ3แล้วเราเจ็บนะ โปรโมชั่นหมดเนี่ยชีวิตหมดเลยนะความรักสูญสิ้นเนี่ยนะ1ศีลเสมอกัน2 ศรัทธาเสมอกันนะก็คือมีความชอบมีความพอใจอะไรใกล้ๆกันนะก็จะช่วยทำให้เราอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนี่คือช่วงเรารอช่วงบ่มเนี่ยให้ดูตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีมันไม่เสมอแต่ชอบจริงๆสมมติคนที่หล่อจริงๆเนี่ยขออนุญาตนะมีผู้ชายอยู่คนเดียวบนเวทีเนี่ยนะ หล่อจริงๆชอบมากเลยคนนี้ยังไงก็ตัดสินใจอ่ะบ่มซะ บ่มซะบ่มก็คือจูนกันปรับให้เสมอนี่เธอฉันไม่ชอบเลยเธอเจ้าชู้ศีลข้อ3เธอนี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะ ก็บ่มซะก็ปรับกันให้เสมอซะถ้าปรับเสมอกันได้ก็ ใช้ชีวิตคู่กันได้ ถ้าปรับไม่ได้ก็ต้องอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะ
ก็คือรอเวลาไปอีกหน่อยเหรอคะ
บ่มอีกเพราะมันต้องเร่งแก๊สนะต้องเร่งแก๊ส
ต้องบ่มต่อ เร่งแก๊
<laughs> ต้องเล่นแก๊สเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะก็ต้องใช้เวลาจนกว่าจะปรับได้อาจจะต้องกลับมาเอ๊ะศีลข้อนี้เราไม่ได้เราขาดหลักธรรมข้อไหนก็ใส่เพิ่มเข้าไปจนเสมอกันแล้วก็ค่อยมาตัดสินใจอีกทีหนึ่งฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเลือกไปแล้ว พบกันไปแล้วมีระยะในการบ่ม รอบสองได้ไหมฮะ
โอ้มันบ่มได้ตลอดนะโยม <laughs> ไอ้บ่มนี่มันบ่มได้ตลอดนะเขาก็ไม่ได้มีจำกัดว่า
เพื่อความยั่งยืนนะครับ
ใช่เพื่อความยั่งยืนตรงไหนมันไม่ดีก็บ่มกันไปจนคือปรับให้มันเสมอกันนะแล้วเมื่อบ่มกันไปแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอปรับเสมอกันได้ก็จะอยู่ด้วยกันได้แล้วก็อย่างที่เคยย้ำไปแล้วว่าจริงๆความรักไม่จำเป็นต้องครอบครอง คือไม่จำเป็นว่าจะต้องแต่งงานกันเสมอไปนะไม่จำเป็นว่าจะต้องมายึดตรง เอาจริงๆต้องเป็นสมมุตินะเนาะ ไอ้คำว่าแต่งงานหรือพิธีแต่งงานนี่ก็เป็นสมมุติเหมือนกันนะ จริงๆแล้วเนี่ยอันนั้นเป็นหลักสมมุติอันหนึ่งเหมือนเป็นเครื่องหมายระลึกว่าให้เราเนี่ยมีใจระลึกนึกถึงกัน ถ้าแต่งงานมีงานแต่งงานแต่ใจมันไม่นึกถึงกันมันไม่รักกันงานแต่งงานก็ช่วยอะไรไม่ได้ จะตัดเค้ก9ชั้น10ชั้น มันก็ช่วยไม่ได้เพราะจริงๆแล้วเรื่องความรักไม่เกี่ยวกับเค้ก <laughs> ความรักเป็นเรื่องของจิตใจ เรื่องของความรักไม่เกี่ยวกับงานแต่งงานแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของจิตใจเพราะฉะนั้นถ้าเราบ่มกันได้ปรับกันได้ศีลเสมอกันศรัทธาใกล้เคียงกันถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเราก็รักกันได้
ค่ะขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์ก็แน่นอนนะคะในวันนี้เราก็อยากจะแนะนำหนังสือนะคะก็เรียกว่าท่านนี้ก็หลายๆท่านก็ต้องเลยบอกว่าเป็นแฟนของผลงานและกันนะคะการอ่านหนังสือธรรมะนะคะเป็นอะไรที่อ่านง่ายๆเข้าใจง่ายในหนังสือเล่มนี้คือรักบริสุทธิ์ค่ะก็เขียนโดยปิยะโสพลนะคะก็พระอาจารย์ก็อยู่ที่วัดพระรามเก้าด้วยหลายๆท่านก็ไปกราบนมัสการกันเป็นประจำหาซื้อได้กันนะคะที่ Book Smile หรือที่ 7-Eleven นั่นเองค่ะวันนี้ค่ะเราเชื่อว่าแขกผู้มีเกียรติหลายๆท่านได้รับข้อคิดดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตเยอะแยะมากมายก็ขอให้นำไปใช้กันนะคะเราจะได้มีความสุขกันในชีวิตตลอดไปค่ะวันนี้เราเชื่อว่าสมควรแก่เวลาแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะก็วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณค่ะพระพรพลประสันโนเลขานุการเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ครับผมและผมก็ต้องขอบคุณนะครับคุณส้มนะครับชนาการชัยศรีนะครับคุณดาริกาจาโตกานะครับแล้วก็คุณตุ๊กชนกวนันท์รักชีพนะครับรวมไปถึงพี่นาด้วยนะครับที่วันนี้ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรในการเสวนาในวันนี้นะครับ
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะขอบพระคุณคุณแบงค์เช่นเดียวกันนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมเสวนาธรรมบนเวทีแห่งนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีด้วยค่ะ
ครับผม ครับสวัสดี